วันนี้ฉันไปคุยกับเจ้านายมาไปถามเขาว่านี่ก็วันตรุษจ,จีนทั้งทีไม่คิดจะแจกซองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักง,งานหน่อยเหรอเจ้านายไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็หยิบซองขึ้นมาปึกหนึ่งปึกบาเริ่มเลยบอกว่าให้เอาไปแจกจ่ายให้พนักง,งานทุกคนโดยทั่วกันแค่ฉันเห็นหน้าซองเท่านั้น ฉันน้ำตาไหลพรากเลยรู้สึกอิ่มเอิบใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกคงจะเป็นซองสีแดงสอดไส้บ้างสีเทาสินะเปล่าสองผาพป่าก็ behold, food, um ลอมดอกให้เสียงพาทสะทย